大家好 สวัสดีค่ะปภาอรสอนจีนวันนี้กับ
HSK6วันละคำ
สำหรับวันนี้คำว่า偿还 偿还อยู่ใน HSK6 เป็นคำกริยาแปลว่า ใช้คืน หรือชำระคืน เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่ 1 他现在的情况没有能力偿还债务。他现在的情况没有能力偿还债务。สถานการณ์ของเขาตอนนี้ไม่สามารถชำระหนี้คืนได้ และตัวอย่างที่ 2 我正在帮他偿还贷款。我正在帮他偿还贷款。ฉันกำลังช่วยเขาชำระเงินกู้
แล้วกลับมาพบกับ HSK6วันละคำกันต่อในคลิปหน้านะคะ เจเจียน